แล้วอยู่ช่องโจ้จำปานะครับสวัสดี FC น่ารักทุกท่านนะครับ คือใครอยู่ข้างนอกนาจำปานะครับใครเข้ามาแล้ว ติดตามคลิปนี้กันด้วยใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยครับผมอยู่กับช่อง โจ้จำปานะครับผมใครเข้ามาแล้วก็ช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ใครอยู่ข้างนอกนาจำปาดงนะครับ สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับอยู่กับช่องโจ้จำปานะครับสวัสดี FC ที่ท่านคนนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับคือการอยู่ของ น้องนาจำปาดงนะครับคือการรอบค่ำรอบบ่ายกันนะครับผม มาและติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ล่าสุดนะครับบ้านพ่อจิมมี่เรื่องจริง ทำประตูห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคือการอยู่ของ น้องนาจำปาดงนะครับ
โอ้คือได้หลายแท้พริกมัน พริกปากฉีกก็หลาย
สวัสดีนะครับผมอยู่กับช่องเจ้าจำปาด้วยนะครับสวัสดี
ครับครับครับสวัสดี
เอาไปกินไป
เออ
เอาไว้หมด เอาไปให้หมดเลย
หมด เอามาสู้เดียวกินเมื่อน่ะ
อันนี้ต้องให้สายบิวครับผม <laughs> สายบิวไม่ต้องกินมะองุ่นแล้วสายบิวนะ สายบิวไม่ต้องกินมะองุ่นสายบิวนะ ต้องกินตัวนี้แทนสายบิวนะอ่ะ ยักษ์แดก ลงกอง <laughs> อีเวบอกเอ็นนาเซอร์เนเวเอาไป
เฮ้ยทำไมมันเย็นนะ
ว้าว
โอ้ดีใจจังเลยไม่ใหญ่ใจจังกุลได้กินองุ่น
หมากอื่นก็มี
ได้กินองุ่นเดี๋ยวผมกินเององุ่นนะ
คือบอกมา
อรุณประเทศมานะ
แปลกเด็กดักไปมัน
แปลกเด็ก
เด็กเด็กยากไป แกะทำไปทำได้
คนที่ติดไปข้างที่ออก
เด็กเก่งเด็กเก่ง
ชาติ
เด็กเก่งเด็กเก่งเด็กเก่ง
ตัวขี้การจะแตกเด็กดักไป ได้เลยฟัง
เอาผมมาแอปเปิ้ลแฮน
โว้ของเสิร์ฟมาเรื่อยๆ
อ่ะ อ่ะ
โอ้โห
ยักษ์
อ่ะ อ่ะตอนนี้คืน
กิน <laughs>
กัดกัด
กัดกินเลยไม่ต้องลงคลิปกินซะก่อน
เปรี้ยว
<laughs>
ซาดเด็ด เดี๋ยวจะขี่รถลงน้ำแล้วนะ รอถ่ายเลย
คืนนี้ไม่ต้องนอนเด้อ
ใช่โอ้คืนนี้เราจะรอบ้านนอกดาว
ใช่ไม่ต้องนอน อยู่กันเหมือนทางแก๊งนี่แหละคืนนี้
เออ
ไม่ต้องทำอะไรเลยมันนั่งกินของได้แล้ว
ใส่ค่อยๆกันดี
ไอ้โจ้